เอาละครับ ทีนี้ เรามาดูกันวันนี้นิดหนึ่งครับผมขยายความรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับ อยากจะให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับลองไปดูเพจนะครับของคุณพริศวัชรศิลป์นะฮะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ของพรรคก้าวไกลนะครับคือคุณพริศเนี่ยเข้าใจว่าเป็น คนที่รับผิดชอบเรื่องงานนิติบัญญัตินะครับเรื่องงานสภานะของ พรรคก้าวไกลเขานะครับเขาได้โพสต์นะครับเมื่อวานนี้นะครับ นะฮะในหัวข้อเรื่อง ผลงานรัฐบาลเศรษฐาในการชะลอและขัดขวางวาระกฎหมายที่เสนอโดยสสและภาคประชาชน ครับ ในโพสต์เนี่ยเขาบอกว่า เขาเริ่มต้นงี้ครับว่านายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเนี่ยเคยกล่าวกับรัฐมนตรีเพื่อไทยไม่นานหลังรับตำแหน่งเกี่ยวกับ หลังรับตำแหน่งว่าอะไรที่ติดกฎหมายก็ให้แก้กฎหมายเสียนะครับแต่ว่าผ่านมาเกือบ1 ปีนะครับรัฐบาลไม่ได้ใช้กลไกสภา อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อแก้ไขปัญหาและทางออกเกี่ยวกับการแก้กฎหมายครับ ในความเห็นของคุณพริศบอกว่ารัฐบาลเองก็ยังไม่มีแผนเชิงรุกนะครับไม่มี legislative agenda ในการเสนอร่างกฎหมาย นะครับ เขาก็บอกว่าลองพิจารณาดูสิครับว่าร่างกฎหมายที่เข้าสู่ สภาโดยที่ครม.เสนอมาเนี่ยก็น้อยนะครับอย่าไปนับถึงเรื่องสสเลยเอาแค่ครม.เสนอเข้ามาก็น้อยนะครับ แล้วพอสสเขาเสนอเนี่ย กฎหมายหลายฉบับก็มักจะถูกขัดขวางไปนะครับโดยคุณพริศเขาบอกว่ามันมีอยู่2ท่าไม้ตายที่รัฐบาลใช้ประจำนะครับท่าไม้ตายที่1ก็คือการอุ้ม นะครับท่าไม้ตายที่2ก็คือการดองนะครับท่าไม้ตายการอุ้มเนี่ยนะครับก็คืองี้ฮะ เมื่อวานก่อนผมได้พูดไปแล้วนิดหนึ่งนะครับก็คือว่า ในข้อบังคับการประชุมสภาเนี่ย มันมีช่องทางที่ให้คณะรัฐมนตรีทำแบบนี้ได้นะครับนั่นก็คือว่าหลังจากกฎหมายเข้าสู่การพิจารณาในวาระที่1แล้วเนี่ยก่อนที่จะลงมติว่ารับหลักการ หรือไม่รับหลักการเนี่ยคณะรัฐมนตรีอาจจะเสนอสภานะครับบอกว่า ขอให้คณะรัฐมนตรีเอาร่างกฎหมายนี้ไปศึกษาก่อนเป็นเวลา60วันยังไม่ต้องลงมติเมื่อศึกษาเสร็จแล้วค่อยกลับมาลงมติกันว่าจะ รับหลักการในวาระแรกหรือไม่ นะครับนี่คือข้อบังคับมันเขียนตรงนี้ไว้นะฮะคุณพริศก็ไปค้นคว้ามาเขาบอกว่ามันมีหลายฉบับเหลือเกินที่ คณะรัฐมนตรีใช้ช่องทางแบบนี้นะขอนำไปศึกษาก่อนซึ่งเดี๋ยวนี้เราเรียกกันเป็นภาษาปากว่าอุ้ม อันที่สองครับถ้าไม่ตายนะคุณพริศตั้งชื่อไว้ว่าดองนะครับก็คือ รัฐธรรมนูญมาตรา 133 เนี่ยมันเปิดช่องไว้อย่างที่ผมพูดไปนะครับว่ามันถ้ามันเป็นร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวด้วยการเงินเนี่ยมันต้องมีการลงนามรับรองของนายกรัฐมนตรีเสียก่อน ทีนี้กฎหมายหลายฉบับมันถูกพิจารณาว่าเป็นร่างกฎหมายเกี่ยวด้วยการเงินแล้วก็ต้องส่งไปให้นายกครับแต่ปรากฏว่านายกไม่ตอบนะครับเก็บเอาไว้อย่างนั้นนะครับจะรับรองหรือไม่รับรองก็บอกมานะครับแต่ว่าไม่บอกอะไรเลยครับก็เก็บเอาไว้อย่างนั้นนะครับอันเนี้ยก็เลย เรียกว่าดองเอาไว้นะครับเลยไม่ได้เข้าสู่การพิจารณาของสภา นะครับทีนี้คุณพริษฐ์เขาก็เลยรวบรวมมานะครับลองดูนะฮะ เดี๋ยวผมลอง นี่ครับนี่ผมเอามาสไลด์นี้นะครับมาจากเพจของคุณพริษฐ์วัชรสินธุนะครับถ้าเราลองดูเนี่ยนะครับ ไอ้ท่าไม้ตายท่าแรกที่คุณพริษฐ์ตั้งชื่อไว้ว่าอุ้มเนี่ยนะฮะก็คือคณะรัฐมนตรีขอเอาไปศึกษาก่อนสัก60วันแล้วค่อยกลับมาลงมติกันใหม่ นะฮะปรากฏว่ามันมีร่างพระราชบัญญัติที่เสนอโดยสสหรือภาคประชาชนเนี่ยนะครับ แล้วก็ถูกอุ้มไปนะฮะ6ครั้งจาก11ครั้ง นะครับ ก็คือมี11เรื่องนะครับ11ร่างนะครับ11รอบที่เข้าไปเนี่ยปรากฏว่า6ร่างครับถูกอุ้มเอาไว้นะครับก็คิดเป็นร้อยละ55นะครับ ได้แก่อะไรบ้างครับ ร่างพระราชบัญญัติสภาชนเผ่าพื้นเมืองนี่เข้าไปวันที่20ธันวาคม66ร่างพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่เข้าไป10มกราคม67ร่างแก้ไขพระราชกำหนดเกี่ยวกับเรื่องการประมงเนี่ยนะครับ7กุมภาพันธ์67ร่างกฎหมายเกี่ยวกับการจัดสรรที่ดิน28กุมภาพันธ์67แล้วก็ล่าสุดสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้ครับร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังนะครับแล้วก็ร่างพระราชบัญญัติวิทยุชุมชนเนี่ยนะครับ ก็10กรกฎาคม67เมื่อวานนี้เองนะครับก็เท่ากับว่า คณะรัฐมนตรีใช้วิธีการอุ้มขออุ้มไปศึกษาก่อนนะครับ6ครั้ง ส่วนท่าไม้ตายที่2คือดองครับปรากฏว่ามันมีกฎหมายที่ถูกพิจารณาว่าเป็นร่างกฎหมายเกี่ยวด้วยการเงินนะฮะอยู่54ร่างนะครับปรากฏว่านายกไม่ตัดสินใจว่าจะรับรองหรือไม่รับรองเอาไปดองไว้เฉยๆเนี่ยนะฮะ40ร่างจาก54นะฮะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 74% นะครับ ทีนี้ลองลงรายละเอียดดูในสไลด์แผ่นนี้เนี่ยก็เขียนเอาไว้ชัดนะครับว่ามันเป็นร่างของสสก้าวไกลร่วมกันเสนอ18ฉบับ เป็นร่างที่สสพรรคภูมิใจไทยร่วมกันเสนอ7ฉบับ เป็นร่างที่พรรคเพื่อไทยร่วมกันเสนอ4ฉบับเป็นร่างที่สสพรรคประชาชาติ ร่วมกันเสนอ4ฉบับแล้วก็ร่างอื่นๆอีก7ฉบับ นะครับนี่คือ40ฉบับจาก54ร่างปรากฏว่าส่งไปให้นายกแล้วนายกดองไว้เฉยๆครับไม่ตอบไม่รับรองหรือว่ารับรองก็ไม่บอกนะครับก็เก็บเอาไว้ ทีนี้เนี่ยคุณพริษฐ์ก็เลยไปค้นว่าไอ้ดองเนี่ยมันดองไว้นานแค่ไหนฮะปรากฏว่าใน40ฉบับที่ถูกนายกดองเอาไว้นี่นะครับนายกดองไว้เกิน6เดือนแล้วครับถึง20ฉบับ แล้วก็ ยังไม่ถึง6เดือนอีก20ฉบับครึ่งต่อครึ่งเลย นะครับก็น่าสงสัยว่าทำไมต้องใช้เวลาพิจารณานานขนาดนั้นครับว่า ตกลงแล้วกฎหมายเกี่ยวด้วยการเงินเนี่ยจะรับรองหรือเปล่า นะครับใช้เวลานานมากนะครับครึ่งปีถึงจำนวนถึงครึ่งหนึ่งทีเดียวนะฮะตรงนี้แหละครับก็ทำให้ มันผสมผสานสัมพันธ์กันไปกันมาครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางคณะรัฐมนตรีชุดนี้นะครับพรรคแกนนำอาจจะไม่ได้ตระเตรียมเรื่อง legislative agenda วาระทางกฎหมายว่ารัฐบาลชุดนี้จำเป็นต้องมีกฎหมายใหม่หรือต้องมีการแก้กฎหมายใดหรือไม่เพื่อดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล นะฮะอาจจะไม่ค่อยมีทำให้คณะรัฐมนตรีเสนอร่างพระราชบัญญัติเข้าสู่การพิจารณาสภา ชุดนี้น้อยมาก นอกจากนั้นก็ยังเจอเทคนิคการ ขวางกฎหมายที่เสนอโดยสสอีกโดยใช้2ท่าไม้ตายก็คือท่าไม้ตาย1อุ้มไปศึกษา60วันกับดองเอาไว้เพราะว่าเป็นกฎหมายเกี่ยวด้วยการเงินไม่ยอมรับรองสักที ทำให้ครับ สภาชุดนี้ครบ1ปีเนี่ยนะครับกฎหมายผ่านน้อยมากนะครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดน่าจะผ่านไปได้แค่ 1-2 ฉบับเท่านั้นเอง นะฮะนี่แหละครับก็เป็นเทคนิควิธีการที่รัฐบาลเอามาใช้ก็ลองมาวิเคราะห์กันดูนะครับว่า ทำไมนะฮะทำไมถึงเป็นเช่นนี้นะครับแล้วในท้ายที่สุด4ปีเนี้ยเราจะมีกฎหมายผ่านกี่ฉบับผมย้ำตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับการมีกฎหมายมากหรือกฎหมายน้อยไม่ได้แสดงดัชนีชี้วัดว่ามันดีหรือมันไม่ดีการมีกฎหมายมากเกินไปอาจจะไม่ดีก็ได้นะครับ แต่อย่างน้อยๆสภาแต่ละชุดเนี่ยมันจำเป็นต้องมีกฎหมายออกมาครับเพราะอะไรเพราะบ้านเมืองบริหารบ้านเมืองเนี่ยโดยการดำเนินนโยบายต่างๆเนี่ยมันอาจจะต้องมีกฎหมายใช้เป็นเครื่องมือ หรือในบางกรณีสภาพปัญหากฎหมายเก่ามันมีปัญหาต้องแก้กฎหมายใหม่ นะครับแล้วงานของสภาก็คืองานนิติบัญญัติแต่ปรากฏว่าผ่านไป1ปีเนี่ย นะครับกฎหมายออกน้อยมากถามว่าสสเกียจคร้านหรือคิดว่าไม่น่าใช่เพราะอะไรครับเพราะเขาเสนอเข้าสู่การพิจารณาของสภาเยอะมาก แต่ปรากฏว่าในทางปฏิบัติ ถูกเสียงข้างมากในสภาคว่ำในวาระแรกบ้าง ถูกครม.เอาไปดองเอาไปอุ้มไปศึกษา60วันบ้างถูก นายกรัฐมนตรีดองเอาไว้เพราะว่าเป็นร่างกฎหมายเกี่ยวด้วยการเงินบ้างนะครับนี่คือสภาพการในปัจจุบันนี้นะครับดังนั้นถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังติดตาม การประชุมสภาติดตามงานของสภาแล้วก็บอกว่าเอ๊ะไหนพรรคนั้นพรรคนี้เสนอนโยบายต่างๆเต็มไปหมดว่าจะแก้นั่นแก้นี่กฎหมายนั่นกฎหมายนี่ทำไมมันไม่มีเลย นะนี่ก็คือคำตอบครับว่าสสเขาก็พยายามทำหน้าที่ของเขาแล้วแต่ว่ามันอาจจะติดขัดต่างๆทีนี้ถ้าลองลงไปดูรายละเอียดเนี่ยนะครับว่ามันมีกฎหมายอะไรบ้างที่มันถูกดองเอาไว้นะครับ ลองไปอ่านลองไปดูนะครับปรากฏว่ากฎหมายที่ถูกดองเนี่ย หลายฉบับเนี่ยมันเป็นเรื่องที่พรรคก้าวไกลเขาเสนอแล้วต้องการดำเนินการตามนโยบายที่เขาหาเสียง นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ฉบับแรกเลยนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะเข้าใจว่าน่าจะเป็นฉบับแรกเลยที่ก้าวไกลเขาเสนอก็คือ ร่างกฎหมายที่มันจะส่งผลให้มีการยกเลิกการเกณฑ์ทหารภาคบังคับครับ เนี่ยเสนอเข้าไปตั้งแต่แรกๆเลยครับ สุดท้ายโดนตีว่าเป็นกฎหมายการเงิน นะครับหรือร่างพระราชบัญญัติยกเลิกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน นี่ก็ถูกดองเอาไว้ครับว่าเป็นกฎหมายการเงินนะครับเนี่ยแล้วก็ ยังมีอะไรอีกครับ กฎหมายเกี่ยวกับการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการกระจายอำนาจก็ถูกดองไว้นะครับกฎหมายเกี่ยวกับการจัดการขยะก็ถูกดองเอาไว้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยนะฮะ มัน แสดงให้เห็นนะครับว่าณวันนี้สภาเดินหน้าไม่ค่อยได้เพราะมันติดอุปสรรคตรงนี้นะครับเป็นเทคนิควิธีการของรัฐบาลฮะในการขวางร่างที่เสนอของสสนะครับ ทีนี้มันสภาชุดนี้มันเหลืออีก3ปีทำยังไงครับ ผมมีข้อเสนอแบบนี้นะครับทางคณะรัฐมนตรีชุดนี้เองเนี่ยนะครับก็ น่าจะทำ วาระนิติบัญญัติของตัวเองขึ้นมาครับ อีก3ปีเนี่ยคุณวางแผนเลยว่าปีนี้เข้าสู่ปีที่2คุณตั้งใจจะดำเนินนโยบายเรื่องอะไรคุณจำเป็นที่จะต้องเสนอ ร่างพระราชบัญญัติเข้าสู่การพิจารณาของสภา เรื่องอะไรบ้างจะเสนอเข้ามาตอนไหนภายในปีไหนจะทำให้มันแล้วเสร็จ วางแผนขึ้นมาเลยครับแล้วนำเสนอให้ประชาชนเขารับรู้ ในขณะที่สสพรรคการเมืองอื่นๆเนี่ยพรรคก้าวไกลเขามีวาระนิติบัญญัติของเขาเต็มไปหมดเขาเสนอไว้หมดแล้ว คุณก็ทำบ้างสิครับคณะรัฐมนตรีทำขึ้นมาเลยแล้วก็บอกว่าปีที่2ฉันจะทำเรื่องนี้ปีที่3ฉันจะทำเรื่องนี้ปีที่4ฉันจะเสนอกฎหมายเรื่องนี้ว่าไปเลยครับแล้วก็คาดคำนวณเลยว่า ปีไหนจะมีกฎหมายผ่านออกมาเรื่องอะไรบ้าง แล้วคณะรัฐมนตรีทำง่ายกว่าพรรคการเมืองเยอะครับพรรคการเมืองนี่สสเขาต้องมานั่งระดมสมองเขาต้องมีสตาฟทีมงานยกร่างกันขึ้นมา แต่คณะรัฐมนตรีเนี่ยมีข้าราชการประจำที่ยกร่างกฎหมายเป็นมืออาชีพเลยก็คือสำนักงานคณะกรรมการสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา นะครับ ถ้าทำแบบนี้กฤษฎีกาเขาก็รู้ด้วยว่าแผนการของรัฐบาลเป็นอย่างไรเขาจะได้ตระเตรียม นะฮะ นี่ก็คือข้อเสนอข้อแรกก็เรียกร้องไปยังคณะรัฐมนตรีครับช่วยจัดทำแผนนิติบัญญัติของตัวเองหน่อย3ปีที่เหลือจะออกกฎหมายอะไรบ้างจะเข้ามาตอนไหน นะครับ ข้อเสนอข้อที่2ครับ ผมคิดว่านายกรัฐมนตรีในฐานะผู้นำฝ่ายบริหารเนี่ยนะครับ จริงอยู่ครับ รัฐธรรมนูญมาตรา133มันเปิดช่องเอาไว้ว่ากฎหมายเกี่ยวด้วยการเงินต้องมีลายเซ็นนายก อย่ากันนั้นเลยครับนายกเซ็นนะครับเซ็นแล้วปล่อยมันเข้ามาอย่าไปแบกรับภาระข้อตำหนิตรงนี้ไว้แต่เพียงผู้เดียว แม้นายกอาจจะไม่เห็นด้วยกับร่างกฎหมายฉบับนั้นนายกก็ปล่อยมันเข้ามาครับอย่าใช้เทคนิคกฎหมายการเงินขวางปล่อยมันเข้าสภาและเดี๋ยวให้วาระที่1เสียงข้างมากของสภาซึ่งเป็นพวกเดียวกับพวกคุณเนี่ยก็โหวตให้มันตกไปในวาระแรกเสียอย่าไปแบกความรับผิดชอบตรงนี้ไว้แต่เพียงผู้เดียวด้วยการดองกฎหมายเกี่ยวด้วยการเงินปล่อยมันเข้าสภามาครับถ้าหากรัฐบาลบอกว่าไม่ชอบกฎหมายฉบับนี้ก็ส่งสัญญาณมาให้เสียงข้างมากในสภาโหวตตกไปเลยฮะในวาระแรกจบ ก็ถือว่าสภาเป็นผู้รับผิดชอบนายกไม่ต้องรับผิดชอบแบกเอาไว้ นะครับอย่าใช้วิธีการดองนะครับนี่คือข้อเสนอ ข้อที่2ครับ นะดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าปรับตรงนี้ได้ก็จะทำให้มีร่างกฎหมายที่สสเสนอเขาเข้าสู่การพิจารณาของสภามากยิ่งขึ้นมีร่างพระราชบัญญัติที่คณะรัฐมนตรีคิดอ่านกันขึ้นมาเข้ามายิ่งขึ้น นะครับก็นี่คือประเด็นแรกนะครับถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับอยากชวนให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังลองไปอ่านโพสต์นี้ของคุณพริษฐ์วัชรสินธุนะครับพร้อมสไลด์ภาพประกอบแล้วก็เข้าใจว่าเขาพูดในสภาด้วยนะครับมีคลิปสั้นๆอยู่ประมาณ 6-7 นาทีนะครับลองไปฟังได้นะฮะว่า คุณพริษฐ์วัชรสินธุเขานำเสนออะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะเอาละครับนี่คือประเด็นที่1นะครับเดี๋ยวผมไปต่อประเด็นที่2นะครับ ขออนุญาตดูคอมเมนต์สักนิดหนึ่งครับว่าประเด็นที่2มันไปถึง ในประเด็นแรกมีใครแสดงความคิดเห็นบ้างนะครับ มีท่านผู้ชมถามมาครับว่ากฎหมายปลดล็อกท้องถิ่นฉบับก้าวไกลเข้าสภาหรือยังครับ ผมอธิบายอย่างนี้นะครับในฐานะที่ครั้งที่แล้วเนี่ยสภาชุดที่แล้วผมนะครับเป็นผู้แทนของคณะที่เข้าชื่อนะครับไปพูดในสภาเรื่องร่างรัฐธรรมนูญปลดล็อกท้องถิ่นนะครับจริงๆเรื่องการปลดล็อกท้องถิ่นนะครับหรือเรื่องการกระจายอำนาจเนี่ยนะครับมันมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องหลายฉบับมาก มันไม่สามารถใช้กฎหมาย1ฉบับแล้วเข้าไปกระจายอำนาจได้หมดนะครับ ถ้าใช้เทคนิคในทางรัฐธรรมนูญก็อาจจะทำเป็นกรอบกว้างๆได้นะครับสุดท้ายมันก็ต้องไปแก้พระราชบัญญัติเล็กๆน้อยๆอีกเต็มไปหมดครับ จริงๆเนี่ย ผมเห็นสสก้าวไกลเขาเสนอเข้าไปนะครับมันเป็นร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวกับแก้เรื่องการกระจายอำนาจเล็กน้อยนะฮะอยู่ในพระราชการแก้พรบและขั้นตอนการกระจายอำนาจนะครับเขาเสนอร่างแผนขั้นตอนการกระจายอำนาจเข้าไปนะเข้าใจว่าเขาไปทำใหม่ขึ้นมานะครับ แต่กฎหมายนี้ฉบับนี้ฉบับเดียวมันไม่พอฮะมันมีกฎหมายหลายอื่นยิบย่อยยิบย่อยเต็มไปหมดฮะมันมีพระราชบัญญัติที่ให้อำนาจส่วนกลางส่วนภูมิภาคที่ไปซ้ำซ้อนกับท้องถิ่นเต็มไปหมดเลยพวกนี้ต้องตามแก้อีกนะครับดังนั้นต้องค่อยๆพยายามติดตามต่อไปนะครับจริงๆเรื่องการกระจายอำนาจนี่ผมขออนุญาตพูดตรงไปตรงมา มันจะสำเร็จได้หรือไม่สำเร็จเนี่ยนะครับมันอยู่ที่รัฐบาลไม่ใช่อยู่ที่สภา หลายเรื่องมันต้องใช้มาตรการทางบริหารหลายเรื่องจำเป็นต้องออกกฎหมายซึ่งการออกกฎหมายมันรวดเร็วแน่ถ้าครม.เอาด้วยถ้าเสียงข้างมากสภาผลักดันเอาด้วยรวดเร็วแป๊บเดียวเสร็จนะดังนั้นมันอยู่ที่เจตจำนงของรัฐบาล แผนการต่างๆมันไม่ยากหรอกครับมันศึกษาวิจัยกันมาโอ้ 2-3 ทศวรรษละมีข้อเสนอเต็มไปหมดเลยมันอยู่ที่เจตจำนงว่าจะเอาหรือไม่เอา เอาก็เริ่มเดินหน้านะครับดังนั้นเนี่ย ก็ต้องรอดูครับซึ่งเท่าที่ผมติดตามเนี่ย1 ปีเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยคณะรัฐมนตรีพูดเรื่องการกระจายอำนาจน้อยมากครับแทบไม่ได้ยินเลยแล้วหลายครั้งไปสับสนด้วยคิดว่าการทำผู้ว่า CEO เท่ากับการกระจายอำนาจนี่คนละเรื่องนะ ฮะดังนั้นเนี่ยก็ต้องติดตามตรงนี้ต่อไปนะครับว่าในท้ายที่สุดจะเป็นอย่างไร หรือไม่งั้นท่านผู้ชมอาจจะต้องอดทนอีกนิดนึงฮะรอถ้ารัฐบาลชุดนี้ไม่ทำท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอดทนอีกนิดนึงปี 70 ก็ เลือกก้าวไกลให้เขาถล่มทลายแล้วกันนะครับเพราะเขารณรงค์เรื่องการกระจายอำนาจเรื่องปลดล็อกท้องถิ่นเอาไว้อย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับถึงเวลาเขาคงเข้ามาทำนะครับ